สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น้องทีม จะมาบอกเคล็ดลับวิธีปอกกล้วยน้ำว้าดิบไว้ทำกล้วยฉาบ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะนำกล้วยน้ำว้าดิบมาตัดออกจากเครือก่อน ตัดเสร็จเราก็จะมาเตรียมน้ำเปล่าไว้สำหรับล้างยางกล้วยค่ะ เราก็จะเปิดน้ำใส่กระมังที่ใหญ่หน่อยค่ะ เพราะวันนี้เราใช้กล้วยเยอะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดหัวตัดท้ายกล้วย ลงไปแช่ไว้ในน้ำเปล่าค่ะ การที่แช่กล้วยไว้ในน้ำเปล่าแบบนี้ จะช่วยทำให้ยางกล้วยไม่ติดมือค่ะ ตัดหัวตัดท้ายกล้วยเสร็จ เราก็จะมาปอกกล้วยกันเลยค่ะ ก่อนที่จะปอกกล้วย ให้เราเปิดน้ำใส่ถังแบบนี้ จากนั้นก็นำเกลือมาผสมกับน้ำค่ะ การที่ใส่เกลือลงไปแบบนี้ จะช่วยทำให้กล้วยของเราไม่ดำ เสร็จแล้วก็คนเล็กน้อย เพื่อให้เกลือกระจายตัวค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำกล้วยมาปอกกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นมีดปอกผลไม้แบบนี้นะคะ เห็นเขาทำกัน ก็เลยลองมาทำดู เป็นวิธีที่ปอกง่ายมากเลยค่ะ ปอกเสร็จก็ให้นำลงไปแช่ไว้ในน้ำเกลือ ทำแบบนี้กล้วยจะได้ไม่ดำค่ะ ส่วนวันนี้กล้วยก็ค่อนข้างที่จะเล็กก็เลยปอกยากนิดนึงค่ะ ถ้ากล้วยลูกใหญ่จะปอกง่ายมากเลยนะ เพราะกล้วยที่ลูกใหญ่จะจับถนัดมือกว่าค่ะ เดี๋ยวแม่น้องทีมขอปอกกล้วยให้เสร็จค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้ก็ปอกกล้วยเสร็จเรียบร้อยค่ะ ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ส่วนที่มีเปลือกเขียวๆ ก็ไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะเราได้แช่กล้วยไว้ในน้ำเกลือแล้ว กล้วยของเราไม่ดำค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวแม่น้องทีมด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ